สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สิบ เลขฮิต OKล็อตเตอรี่ แปดเก้า ห้าเก้า สองแปด หนึ่งสอง เจ็ดหก แปดแปด หนึ่งหนึ่ง สองหก หนึ่งศูนย์ เจ็ดเก้า เลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ สองเจ็ดเก้าหกสี่ เดลินิว สองเก้าหกสามศูนย์เจ็ดสี่ บางกอกทูเดย์ สองเก้าห้า หกแปดหนึ่ง เลขชนกันสามสำนัก สองหก เก้า ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม เลขชุดสองตัว หกเก้า เข้าสองตัวล่าง เลขเด็ดหนังสือพิมพ์เดลินิวบางกอกทูเดย์ สองหกหนึ่ง เข้าสามตัวบน หกเก้า เข้าสองตัวล่าง นำ OKล็อตเตอรี่มาเทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้งหมด เก้า ชุด ชุดที่ไม่ชนกันมีอยู่เพียงหนึ่งชุด ของ OKล็อตเตอรี่ที่ไม่ชนกับแม่ทำเนียนคือ เจ็ดเก้า ส่วนของแม่ทำเนียนที่ไม่ชนกับ OKล็อตเตอรี่คือ เจ็ดห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ